ปลากินถี่นะคะ ตัวใหญ่ๆหลายตัวจนคนตกบ่นว่าเมื่อยเลยค่ะ ตามมาดูกันค่ะ
ไอ้เขาอีกแล้วใช่ไหมครับไอ้เขาอีกแล้วนะปานะ
น่าจะเป็น น่าจะเป็นไอ้เขาไอ้ไอ้ไอโดเปล่าวะขึ้นสูงน่าจะเป็นไอโดลูกน่าจะเป็นไอโด
วิ่งวืดขึ้นเข้าไป
น่าจะเป็นไอโด อืม เออบีจีทำงานบ้างสิลูก อย่าอย่าเอาเปรียบอย่าเอาเปรียบอย่าเอาเปรียบคนอื่น
อย่าน้อยหน้า
ไม่ทำงานเลยบีจีไม่ยอมทำงานเลย อืมตัวพอได้อยู่ ตัวพอได้อยู่
อาจจะเล็กกว่าตัวล่าสุดเหรอปานะ
เออแต่น่าน่าคิดว่าน่าจะเป็นไอโดมากกว่ามันขึ้นเฉียงเป็นไอโด แต่ว่าไอโดน่าจะตัวไซส์ได้อยู่หรอก
ถ้าถ้าลากดิ่งลงไปยาวเนี่ยเป็นไอ้เขา
ไอเขาใช่ เก็บอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวมันพันยุ่งกับหัวอีก
เดี๋ยวไปพันวุ่นอีก
ปึ๊บเออลอกฟังเสียงเพราะอยู่ไหมนะ
เสียงกริ๊ง
มาหยิบมา ยังไม่เห็นตัวเลย แต่ว่าดูแล้วกระโดลักษณะอย่างเงี้ย ถ้าไปสูบโอ้โหถ้าดึงขนาดนี้ก็ต้องมีสี่โลอะ
ถ้าไอ้สูบก็ดีนะปานะ
เออ ไอโดใหญ่ ไอโดใหญ่ลูก
โอมาละ
มาแล้วมาแล้วไอโดสี่โล up ลูก
โอ้วิ่งวิ่งไปเลย
สี่โล up สี่โล up ใช้ได้ใช้ได้
ตัวดีไม่ดีตัวตัวเท่าหรือไม่ไม่ก็ใหญ่กว่านะปานะ
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่กว่าตรงนั้นลูกสี่โล
ใหญ่กว่าอีกแล้วครับ
ใหญ่กว่า
โอ้ตัวใหญ่สุดเท่าที่เราเคยได้ในวันนี้เลย
เอาจะมาพันทำไมล่ะอุตส่าห์หนีนะสาเหตุที่ไม่ให้ใช้หลายคันนี้นะพันแล้วมันยุ่ง
ครับมัน ไปพันเกี่ยวเส้นนั้นไปพันเกี่ยวเส้นนี้เสียทั้งเบ็ดเสียทั้งสายปลาดีดีไม่ดีปลาเสียอีก
ใช่ โอ้น่าจะไซส์ลูกห้าโลลูกไซส์สวยไซส์สวยแต่ยังดำอยู่เลยลูกนะเท่านี้นะ
โอ้โอ้โอ้ต่อแตน
ดูเห็นยังเห็นยัง
ครับ
ไซส์ห้าโลลูก
กี้ผม
เมื่อยเหมือนกันเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
บินหลบ บินหลบต่อไป
อัดยาวๆหลายๆตัวเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ดูดิดูหัวเบ้อเร่อเลยป่ะ
โอ้โอ้
ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
พุ่งมาละ
ใหญ่ใหญ่แป๊บเดียวลงลงยังไม่ทันถึงดีอะไรเท่าไหร่เลยกินนะ
มันหิวด้วยนะครับ
ตัวนี้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ดูดินะระดับห้าโลอ้วนตึ๊บเลย โชว์ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บพักเหนื่อยก่อน คนตกก็เหนื่อย มันกินเอากินเอาไม่ได้พักเลยเกี่ยวเหยื่อนี้เสร็จลงกิน
เกี่ยวเหยื่อปุ๊บอันนี้ลง อันนี้ลงอันนั้นลง
ไออันนึงยังอันนึงยังไม่ทันลงเลย
อันนี้ลง
ลงอันนี้เสร็จไปลงอีกอันนี้ไม่ทันลงเลย
ผมก็ไม่ได้ดูคุยกับป้าอยู่เรื่องอะไร
เอาอีกแล้ว โอ้ แป๊บเดียวกินแป๊บเดียวกิน กินจนเหนื่อยเนี่ยหายใจไม่ทันแล้วเอาวิ่งให้พอใจก่อนอ่ะ จะได้หมดแรงแล้วไม่ดิ้นเวลาขึ้นนี้ได้ไม่ดิ้นเดี๋ยวถ่ายรูปได้สวย หมดยัง เราเกือบหมดแล้วแต่ไม่รู้ไอ้โดมหมดยัง หมดนะ หมดแล้วขึ้นนะ ดูขอบปากนะลูกเนาะ
ครับ
มันเปรียวไม่ไม่ค่อยกลืน มาเข้ามา
มันเริ่มรู้แล้วเหลือเหลือเกี่ยวคอปากหมดเลยนะป้านะ
เออ
วันนี้เกี่ยวคอปากทั้งนั้นเลย
ยังไม่ทันเจอเออขอบปากนั้นเลยไม่มีกลืนเลย
มีไอตัวนั้นที่หลุดไปทางตาหน่อย
เออ
ตัวเดียวเลย
โอ้ดูดินี่ดูเบลเลอร์เลย ตัวนี้ห้าโลกว่า ตัวใหญ่
สีม่วงสวยอีกแล้ว
เมื่อวานเมื่อวานเราตกกับพี่อ้อมว่าว่าใหญ่เนาะ
ครับ
ไอตัวนี้ใหญ่กว่าไอนี้ใหญ่กว่า
นี่ใหญ่กว่าอีก อย่ากลืนนะลูกนะ
เมื่อกี้มันขอบปากอยู่นะ เบ็ดมันอยู่ตรงไหนวะหาเบ็ดไม่เจอ
ไม่อาปากนิดนึง ขอทำฟันหน่อย
อืม เดี๋ยวทำไงแม่มันพัน เดี๋ยวมันสะบัด ต้องม้วนให้ดี
แล้วทีนี้สายวุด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 หมด
ใช่ มันสะบัดเราเอาไม่อยู่ ตอนมันสะบัดป๊าป๊าจะดึงให้มันหมดแรงก่อน จะได้ปลดเบ็ดง่ายๆ ให้มันหมดแรงก่อน นี่ไง โอเคอยู่โอเคอยู่
เกี่ยวขอบนี่
เกี่ยวขอบเดี๋ยวโอ้ยเหนื่อยเลย อัดใหญ่ๆอัดไอ้เขาตัวเมื่อกี้ด้วยไง
ครับ
ไอโดมาไอเขา
ไอ้เขาลากลากยาว
อ่า
ไอ้โดไปบ่อยๆอีก
อ่า อ่า
เหนื่อย
โอเค ทิ้งเบ็ดก่อน
สีม่วงสวย
โอ้ใหญ่มากใหญ่มากห้าโลอัพลูก ดีไม่ดีอาจจะถึงหกหรือเปล่า
ตรงตรงไอ้นั้นไอ้นั่นว่าไงปะตรงนั้นอะ
ตรงไหนลูก
ตรงมันจะมีตัวค่าวัดอยู่ตรงเนี้ย
เอ่อ ตัวนี้ไม่มีตัวเล็กลูก ถ้าเอ่อตัวเล็กไม่มี
อ๋อไอ้ตัวเล็กใช่ไหมครับ
ตัวเล็กไม่มี
สวยเลย สีม่วงเห็นสีม่วงสดสวย
อ่ะดูไกลนิดนึงอ่าเดี๋ยวป้าเดินไปหานะ ดูหัว ดูหัว ดูหัวปึ๊บแบบ
หาง
โอเค
เราได้ไอโดห้าตัวแล้วไหมปะ
น่าจะใกล้เคียงหกโลอะลูก ไม่ใช่เล็กเลย
ใกล้เคียงหกใช่ไหมครับ
เออใกล้เคียงหกโลใหญ่ใหญ่ใหญ่เออ
เขาเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเขาเขาเหนื่อยแล้วเขาหมดแรงแล้วทั้งปลาทั้งเรา
เราละเรายื้อกันมาอยู่ตั้งนาน
เหนื่อยสักพักก็ลูกแต่ว่าน่าจะโอเคไหวแล้วไหวได้แล้วไอ้เขาไหวได้แล้วกี่ตัวลูก ไอโด ไอโดไอโดห้าไอโดห้าไอเขาหนึ่ง
สองสามห้า ตอนตอนบ่ายๆเย็นๆต้องมาย้าย
ย้ายย้ายไม่ได้
ไอ้เขา.